สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่าคุณทำให้เขารู้สึกเช่นไร การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่าคุณทำให้เขารู้สึกเช่นไร ไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณและเขานะคะ หากปกคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ สิบดาบ The Moon เจ็ดเหรียญ มันมีความรู้สึกถึง ความเป็นห่วง ดูกันไปนานๆ ไม่รีบร้อน ไม่รู้ว่าคุณเจออะไรอยู่ แต่ดูว่าเขาเป็นห่วงอยู่ห่างๆ อยู่ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ อ่า อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ก็มีพลังงานที่แบบว่าเชื่อว่าคุณต้องผ่านไปได้ด้วยดี เพราะเชื่อว่าผลลัพธ์มันต้องดีแน่ๆ เดอะสตาร์มา เด็กถือไม้ เด็กถือดาบ คุณทำให้เขารู้สึก เอาจริงๆก็อยากรู้อยากเห็นนะ ว่าชีวิตคุณไปเจออะไรมาบ้าง อาจจะไม่จำเป็นต้องอดีต นานนับสิบปีหรอก แต่ อาจจะเห็นปัจจุบันของคุณที่ อยู่เหนืออุปสรรคเหนือปัญหาไหม เหมือนคนที่เคยผ่าน อะไรมาเยอะจนนิ่งอ่ะคุณ จน The Star เนี่ยไอ้ให้ถึงความอยู่เหนือ เอ่อ ไม่เชิงว่าเอาอยู่นะ แต่ปล่อยอะ ปล่อยวาง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันก็เป็นเช่นนั้นเอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนคนวิเคราะห์อะไรใน ในความเป็นจริงอะ บางคนเนี่ยเป็นดาวเด่น ดาวค้างฟ้า มีความโดดเด่น ต่อให้ใครอยากจะ มาโค่นก็โค่นไม่ลงอะ เป็นคนที่ โค่นยากมาก รู้วิธีหลบหลีกเลี่ยง ชนยังไงถอยยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ปะทะยังไงที่ ไม่ได้แบบ เสีย เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ เสียความเป็นตัวเอง เสียทรัพย์สิน เสียความรู้สึก คือยังไงก็ยังมีความ ความที่มีพลังงาน เย็นสบายแบบชิลๆ แต่เป็นประโยชน์ ดูไม่มีโทษไม่มีพิษภัย อืม ทำประโยชน์ได้เยอะซะมากกว่า เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงผลักดัน ให้กับคนอื่นได้เนี่ย ต้องเจออะไรมา ถึง ยืนหยัดดูร่มเย็นได้ขนาดนี้ นั่นก็แสดงว่าเขาอาจจะเห็นคุณ เอ่อ สู้กับอะไรได้แบบ คือไม่ยอมหนีอ่ะ ไม่ยอมหลบหลีก ไม่ยอมท้อถอยอ่ะ มีพลังงานอยากรู้อยากเห็น คุณกลัวเป็นไหม หรือคุณอาจกลัว แต่คุณก็ ระวังตัวแล้วก็เดินต่อไปได้ เขาอยาก เขา เขารู้สึก อยากรู้แต่ไม่กล้าถาม อ่า มีพลังงานอยากรู้แต่ไม่กล้าถาม แต่ แต่อยากจะอยู่เคียงข้างแบบนี้ไปนานๆนะ อืม เชื่อ เชื่อในตัวคุณ เขามีพลังงานที่แบบ เชื่อในสิ่งที่คุณพูด โดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ เชื่อว่าคุณไม่โกหก อืม เชื่อว่าคุณคือผู้กล้า คุณมีเลือดของผู้กล้า โอ้พูดถึงผู้กล้าอัศวินดาบก็ออกมา ความแข็งแกร่งมาจากภายใน ไหวพริบปฏิภาณ องอาจกล้าหาญอย่างเงี้ยคุณ สี่ไม้ อัศวินดาบ สี่ไม้ หกเหรียญ ดูคุณมีพลังงานของ ผู้ ที่ชอบปกป้องช่วยเหลือคุ้มครองเนาะ เพื่อให้ครอบครัวได้มีความผาสุก อยู่ดีกินดี มีความปลอดภัย คุณกล้าสู้เพื่อคนอื่น มองได้เหมือนกันนะว่าคุณเป็นคนกตัญญู สู้เพื่อ พ่อแม่ สู้เพื่อ เอ่อ ผู้มีพระคุณอย่างเงี้ย บางทีการแจกจ่ายการให้ทานการทำกุศลเนี่ย ไม่ได้รู้จักเลยนะ แต่ก็ อาจจะมองว่าตัวเองอาจเคยลำบากมา เคยผ่านตรงนี้มา ช่วยๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย เขาทำแล้วสิ่งสิ่งนี้มันทำให้เขาแบบ อยากที่จะเป็นผู้ให้คุณบ้างอะ ดูคุณเป็นผู้ให้คนอื่นมามากจังเลยอะ เขาอยากจะเป็นผู้ให้คุณบ้าง ไอ้ที่ มีความทุกข์ความกังวล แต่ว่าไม่ได้ให้ใครรู้นะอยู่ในฉากหลังเนี่ย สิ่งสิ่งนั้น เขามันทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากจะจะเป็นผู้ที่ คอยเป็นที่พึ่งพิงให้คุณก็ได้นะ เขารู้สึกแบบนั้น มันเหมือน พลังงานเหมือนกับไอ้ไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่ามันเหมือนกับพลังงานของชายชาตินักรบชายชาติทหารนะนะเหมือนสมัยเก่าอะ ที่เขาจะ เป็นฝ่ายปกป้องฝ่ายดูแลฝ่ายให้ซะมากกว่า คือถ้าเป็นคุณเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงที่แบบไม่คิดเล็กคิดน้อยอะช่วยก็คือช่วยช่วยแล้วก็ ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรมากมาย อาจจะมีแบบผู้คนแซ่ซ้องสรรเสริญคุณก็ขอบคุณนะขอบคุณอะไร แต่ตัวของเขาเองอ่ะเหมือนได้ยินชื่อเสียงตรงนี้จาก คนอื่นเล่าสู่ต่อกันฟังแบบ แล้วเขาก็อยากจะเป็นผู้ที่จะปกป้องคุณเองคุณปกป้องคุ้มครองคนอื่นมาเยอะละ ให้เขาได้ดูแลคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบอยากช่วยเหลือคุณ เป็นคุณเป็นหนังหน้าไฟ บ่อยครั้งละเนี่ยเขาอยากจะเป็น แก้วที่จะไปครอบคุณต่อให้เจอไฟหรือพายุไฟยังไงคุณก็ยัง ไม่ไม่มีอะไรมาทำอะไรคุณได้อะ The Magician สี่ถ้วย ควีนดาบ เขาคนนี้รู้สึกว่าการที่ คุณใช้ชีวิตแบบสมถะพอเพียง มันทำให้ได้ใจเขาอ่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับคุณก็ได้นะ จะเป็นคนที่ อิ่มกับ การที่เป็นอิสระจาก ทั้งปวงอ่ะการที่มีเยอะแล้วหนักก็แบ่งปันบ้าง เออ รู้สึกว่าแบบปฏิเสธกับ ผู้ที่จะเอาของมามอบให้เอากระเช้ามาฝากเนี่ยปฏิเสธเป็น ไม่อยากรับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบแทนเขาด้วยวิธีไหนในอนาคตไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร คือมันโดนใจเขาในตรงเนี้ย เหมือนคุณสามารถหาเองได้สามารถเนรมิตเองได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปรับของของใคร อยู่ในจุดที่ ไม่รับของของใครอ่ะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจ แต่มันตรงสิ่งสิ่งนี้มันไปทำให้เขารู้สึก ว่า อืม บางทีนะในเคสแรกก็คือ อยากจะ ทำให้ได้เหมือนคุณจังเลยเขาอาจจะเป็นคนที่ใครเอาอะไรมาให้ก็รับไว้หมดก็ได้นะ กลัวคนอื่นเสียน้ำใจอ่ะ อืมแต่ของคุณนี่คือ ไม่ได้คิดอะไรมากเลย คือมักน้อยก็ให้เห็นให้รู้ว่าเสียน้ำใจก็เอาไปให้คนอื่นก็ได้อะไรเงี้ย เอาไปให้คนอื่นที่เขาขาดเหลือเถอะฉันมีเยอะแล้ว ฉันสามารถ เอ่ออิ่มหนำสำราญกับข้าวของพวกนี้นะเดี๋ยวมันจะหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยเขาคุณอาจจะบอกว่าให้คนอื่นเธอมันเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะหมดอายุซะก่อนก่อนที่จะไป ได้ใช้ของเธอคงเนี่ยอยู่ได้นานเลยแหละนะ อืมมันทำให้เขาได้เออจริงอย่างเงี้ยค่ะควีนดาบจะมีความรู้สึกแบบ เออรู้แจ้งแทงตลอดด้วยพลังงานที่ เออก็จริงนะ อืม เราก็บางทีเรากลัวคนอื่นจะรู้สึก เอ่อขายหน้ารู้สึกเสียใจเรารับไว้หมด ถ้าเป็นอย่างคุณได้ก็คงจะดีนะ อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> รู้สึกแบบนั้น ไม่รู้ดิอะไรได้แบบนี้อ่ะ เป็นดาบมีพลังงานที่เห็นความจริงอะไรบางอย่างอ่ะ ด้วย เอ่อ สี่ถ้วยออกมาบอกอ่ะ เออ ปฏิเสธอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิเสธ ปฏิเสธใครเป็นหรือเปล่า ไพ่พระออกมาดูสิ คุณงามความดี คุณอาจจะเข้าหาพระอริยสงฆ์องค์เจ้านะ ผู้ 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 ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ อ่า คือผู้ที่ปฏิบัติลงลึกจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แบบแค่เพียงเพราะรู้ รู้ธรรมเฉยๆนะ คือปฏิบัติเลยอ่ะ สองไม้ เขามองว่าคุณเป็นปัจเจกบุคคลยังไงไม่รู้นะ รู้สึกแบบนั้น เราก็รู้สึกว่าหากคุณได้อย่างรากฝังลึกกับ คำสอนของพระพุทธองค์ คำสอนของศาสดาของคุณแล้ว คุณนำมาปฏิบัติ เหมือนทำ ทำบททดสอบกับตัวเอง พิสูจน์นะ นำมาปฏิบัติ เพราะว่าเชื่อว่าประสบการณ์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนี่ย ขณะครูบาอาจารย์ท่านยังสอนไม่เหมือนกัน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มัน มันเหมือนกับสอนให้ เอ่อ เข้าถึงสัจธรรมกันทุกรูป สอนในกฎไตรลักษณ์ สอนใน เอ่อ เข้าถึงพระรัตนตรัยยังไง อะไรอย่างเงี้ย สอนเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่ารูปแบบสไตล์ของการสอนแค่นั้นเองไม่เหมือนกัน แล้วผู้ที่ไปฝึกปฏิบัติก็คือจะคลิกกับครูบาอาจารย์ที่ต่างคนก็ต่างรูปแบบอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าบุญบารมีที่ได้สร้างร่วมกันมาให้เข้าไปอยู่กับครูบาอาจารย์กลุ่มไหน คลิกกลุ่มไหนก็คือคงได้เคยร่วม เอ่อ ร่วมสร้างบารมีกับท่านนั้นมาอย่างเงี้ย ส่วนตัวคุณเองก็ คงจะได้สร้างบุญบารมีกับ ท่านหนึ่งมา แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่รอช้าต่อการปฏิบัตินะ เห็นอะไรที่แบบ เอ่อ อันนี้เหมือนตัวเอง เอ่อ ต้องปรับปรุงแก้ไขก็น้อมรับไปปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย เด็กเหรียญน่ะ มีพลังงานที่แบบ นำไปประยุกต์ นำไปปฏิบัติ นำไปใช้ มีการที่ไม่กลัวที่จะ ลงมือทำนะ มีไอเดียพร้อมนะ พร้อมตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้อะไรเงี้ย เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรที่แบบเกี่ยวกับในเชิงจิตวิญญาณอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะคะ เป็น แล้วก็เด็กเหรียญมีพลังงานของความฉลาด คำนวณ คำนวณเก่ง คำนวณก็คือแบ่งเวลาเป็น แบ่งเวลาในการฝึกในการปฏิบัติอะไรก็ว่ากันไป หรือแม้กระทั่งการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ก็ยังมีสติมีสมาธินั่นก็คือการปฏิบัติแล้วอะ เก่ง นะคะ เด็กเหรียญ ควีนไม้อ่า มีความเป็นอิสระในตัวเอง มั่นใจนะคะ ลุย เก่ง ความสามารถในด้านของการจัดการ เป็นแรงบันดาลใจ แก้ไขปัญหา เด็ดเดี่ยว มีบางทีก็แบบ เสน่ห์ในการ ใช้คำพูด ทำยังไงที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามา ลุยนะ ให้รักงานนี้ ให้ทำงานนี้ ทำยังไงให้เขาพนักงานซื่อสัตย์กับสิ่งที่เขาทำ รักในสิ่งที่เขาทำ ควีนไม้ทำได้ ดึงดูด ทำให้พนักงานแบบทำงานถวายหัวควีนไม้เนี่ย เสน่ห์นะ โอ้โห มีอัศวินไม้ด้วย ไปกันใหญ่เลยนะคะ โดยตัวของคุณเองเนี่ยมี passion ในการทำ ในการลงมือกระทำ หากเป็นภารกิจในทางการงานหรือใดๆก็ตาม สำเร็จอะนะคะ ขึ้นแบบมีค่าเลยแหละ ผลงานออกมาผลผลิตนี่ ควีนไม้ อัศวินไม้ แล้วมาได้ควีนเหรียญนะ คือโปรเจกต์นี่จบสวยเลย อ่า ประมูลราคาได้สูงเลยแหละนะคะ โอ้โห เขารู้สึกแบบ คือ มันเป็นหีบสมบัติเนาะ แล้วก็มี เอ่อ เหรียญที่อยู่ในมืออีกอะ คุณคือคลังสมบัติ คือคน คนที่มีทรัพยากรในตัวเยอะมาก เท่ากับหีบสมบัติหนึ่งเลยแหละ นะ คุณน่ะ คุณค่าในตัวคุณน่ะ มีเป็นทั้งเพชรทั้งพลอย เป็นทั้งทอง เป็นทั้งนาค เป็นทั้งไพลินบุษราคัม คุณ คุณมีพลังงานเหล่านั้น คุณมีความพราว แพรวพราว มีความสวย มีความแกร่ง มีความไม่เหมือนใคร อยู่ในนั้น คุณคือหีบสมบัติ มันเป็นสมบัติทรัพยากรใน คือไอมองถึงศักยภาพของคุณนะ ประสบการณ์ตั้งแต่สิบดาบขึ้นมา การเรียนรู้การพัฒนาตัวเอง การที่เป็นเหมือน The Magician ที่แบบ Intuition อะ ขึ้นพลังงานความถี่สูง เห็น The Magician หรือว่าไพ่พระอะ คุณมีพลังงานขึ้นความถี่สูงมากเลยนะ แต่ ไม่ได้หลงตรงนั้นด้วยอะสิ มีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ไป มีสติกับหน้าที่ของตัวเอง อ่า แล้วก็น้ำไม่เต็มแก้ว มีอะไรทำทำ ปฏิเสธได้ปฏิเสธ มี เอ่อ พูด พูดแต่ความจริง ทำมาจริง แล้วพูดจริง แล้วก็พูดน้อย ไม่ได้ประดิษฐ์ ไม่ประดิษฐ์ประดอย หากประดิษฐ์นี่จะไม่พูด ถ้ารู้ว่าตัวเองจะเคลือบละ จะมีมายาเคลือบในคำพูด ต้องพูดหวานนะ เพื่อให้ได้นู่นนี่นั่นมา มันก็คือการเสแสร้งแกล้งทำ ทำบาปอย่างหนึ่ง รู้พูดยังไงให้ได้ผลประโยชน์ เกลี้ยกล่อมอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ทำ ขี้เกียจไปใช้หนี้ในชาติหน้า ชาตินี้ก็ต้องใช้หนี้ยังอยู่เลยอะไรเงี้ยนะ Strength Strength ไอมีความรู้สึกว่าคุณมีแบบเสน่ห์ แบบความสงบของคุณอะ คุณความสงบของคุณมันมีเสน่ห์นิ่งเงียบ มีเสน่ห์แบบเงียบๆแบบนิ่งๆ คุณมีพลังงานที่แบบรู้รับรู้ความรู้สึกของเขา แบบน่าทึ่งมาก คุณกับเขาถ้ามีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนี่ย แต่คุณกลับเข้าใจเขามากกว่าคุณใกล้ชิดเขาซะอีก มันเป็นไปได้แบบเหลือเชื่อ เขารู้สึกว่า เหลือเชื่อนะในตัวคุณน่ะ แล้วดูคุณอาจจะเป็นคนที่บุคลิกภายนอกอย่างหนึ่ง ภายใน ละเอียดลึกซึ้งมาก แตกต่างจากบุคลิกภายนอกที่คุณเป็นน่ะ ควีนถ้วยกับสตริงต่างกันไหมล่ะ อืม ไอ้ยังนึกถึงเอ่อ ผู้บริหารธุรกิจระดับสูงกับ พยาบาลวิชาชีพ นักจิตวิทยาอะไรประมาณเนี้ย หรือแอร์โฮสเตสนะพนักงานต้อนรับ กับ พลโทหญิงอะไรประมาณเนี้ย พันตรี หญิงหม่อมหลวงราชวงศ์ไอไม่ได้แบบนี้ขออนุญาตนะแบบเหมือนกับ มีความสูงศักดิ์สูงส่งภายในตัว แล้วดูแบบ ดู ดูอาถรรพ์ดูมีเชื้อ ชั้นสูงเชื้อพระวงศ์อะไรเงี้ย แต่อีกพลังงานหนึ่งก็ดูทำไมนอบน้อมจังเลยอะทำไมอ่อนน้อมจังเลย ทั้งๆที่เป็นผู้ที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่นะ จะวางตัวแบบองอาจก็ยังไม่มีใครว่าเลยอะอืม แต่กับ หืม เหมือนรวงข้าวนะ เออเขารู้สึกว่าโอ้ คุณ มันมัน Amazing นะคุณ คือประทับใจอะ แล้ว มีความเป็นธรรมชาติในตัวด้วยนะ เหมือนถูกปลูกฝังมาอย่างดีว่า ต่อให้เหมือนคุณถูกบรรพบุรุษนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายปลูกฝังว่าต่อให้เธอจะเรียนจบมาสูงขนาดไหน ต่อให้เธอจะไปทำงานอยู่บนตึกตึกเสียดฟ้าหรือบนยานพาหนะที่สูงขนาดไหน เธอก็ยังต้องทำตัวน้อมลงมาอย่างรวงข้าว ที่สุกพร้อมเกี่ยวนะ อย่างเงี้ย เพราะสิ่งสิ่งนี้มันจะคุ้มภัยให้เธอเอง เธอไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่ความนอบน้อมถ่อมตนโดยธรรมชาติด้วยความจริงใจอะมันจะคุ้มภัยให้เธอประมาณเนี้ยไอมีความรู้สึก ได้ประมาณนั้นนะ เนี่ยเขารัก คุณทำให้เขารู้สึกสองถ้วยอะ โอเคไหมสองถ้วย ชอบ รักประทับใจ ใช่ ใช่เลย โดนใจฉันเลย ประมาณนี้เลย <laughs> ก็จะประมาณนี้อะทุกคนก็จบสองถ้วยอะ คลิกเคมีตรง รู้สึกชื่นชอบประทับใจ ทุกอย่างที่คุณมีอะ ที่คุณเป็นอะหนักหนาสาหัสมาแค่ไหนเขา เขาอธิษฐานนะเขารู้เหมือนเขาดูแล้วว่าคนอย่างคุณไม่มีทางที่จะอับจนหนทางแน่ไม่มีทางที่จะ เอ่อย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆแน่ คุณไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้กับให้กับสิ่งชั่วร้าย สิ่งเทาๆ ต่อให้คุณ ล้มลุกคลุกคลานขนาดไหน คุณก็ฟื้นคืนชีพได้อีกสิบเท่าตัว พลังงานคุณเหมือนนกฟีนิกซ์อะ โดนโค่นยากนะ แล้วพอกลับขึ้นมาอีกนะจะแบบโอ้โหตวัดหาง แบบเฟี้ยวได้เลยอะแต่คุณไม่ทำไงแต่ว่ามันมีพลังงานแบบ level up level แบบแกร่งขึ้น นะเริ่มต้นสิบดาบจบ Strength อย่างเงี้ย พลังงานที่เขารู้สึกคือสองถ้วยอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะเป็นคนที่โหดเหี้ยมต่อกลับต่อกลับได้ คุณสามารถที่จะใช้อำนาจบาตรใหญ่ที่คุณมีได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มี back หนุนหลังใหญ่ๆ คุณสามารถขอความช่วยเหลือเขาได้ แต่คุณไม่ทำเพราะอะไร ขี้เกียจไปใช้กรรมชาติหน้า สิบดาบมันมันน่าจะแบบสักหนักหนาสาหัสแล้วมันเป็น The Star แล้วอ่ะ มันเหมือนกับปล่อยวางได้แล้ว เข้าใจยอมรับแบบว่า เออเรา หากเราทำอีกอ่ะ มันก็คงต้องเจออะไรอีก มันจะไม่จบไม่สิ้น เพราะว่าเมื่อเข้าถึงพระธรรมคำสอนเข้าถึงไพ่พระองค์ไพ่พระใบใหญ่ลงนี่คือคือคนที่เข้าถึงพระรัตนตรัยนะ แล้วเหมือนกับว่า เขามีพลังงานที่คุณเหมือนกับคนที่พาตัวเองโปรเทคผู้อื่นอยู่เรื่อยๆอ่ะ หมายถึงพลังงานเบื้องบนได้ก็เหมือนกัน ก็ได้เหมือนกัน การที่คุณต้องไปผจญฝ่าผจญภัยอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนเขาอยากจะเป็น หากเขาเนรมิตเป็นแก้วครอบคุณได้อะเขาคงทำ แต่ทีนี้พลังงานของพระรัตนตรัยก็เหมือนกับกำแพงแก้วอยู่แล้ว อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเข้าถึงอะนะ มันคล้ายๆกับพลังงานกำแพงแก้วกำแพงแก้วก็คือว่าเป็นพลังงานที่ตีกลับอะใครยิงธนูมาหาคนก็จะได้แบบเด้งกลับไปหาคนนั้นอะอืม คุณคุณสามารถเอาคืนได้ด้วยสบายๆเลยคนสามคุณอาจจะมีพรรคพวกมีใครที่แบบคอยทำเพื่อคุณได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีน้ำใจ คุณเป็นคนที่ดูแลบริวารได้ดีมาก ดูแลทุกคนดีมากที่อยู่ที่ทำงานกับคุณที่ช่วยเหลือคุณหรืออะไรเงี้ย คุณไม่เคยให้พวกเขาต้องขาดทุน น้ำใจที่พวกเขาให้คุณมา คุณไม่เคยได้แบบเอาเปรียบใครหรือให้ใครได้ช่วยคุณแบบเสียแรงเลย สิ่งที่เขามองอะ จิตใจคุณอะเข้มแข็งมาก ดูอย่าง strength ดูอย่างควีนถ้วย แต่คุณไม่ทำไหม คุณมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง สูงสุด ในชีวิต ไม่รู้สิ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน อืม เขารู้สึก ชื่นชอบคุณนะได้ด้วยสองถ้วยอ่ะ คุณไม่ถือสาผู้คน เออถามว่าทุกข์ว่าเจ็บไหมโอ้โหสิบดาบมา บางทีจน The Moon มาเนี่ยแบบ ดิ่งเลยนะ The Moon สิบดาบเนี่ย แต่ฟื้นคืนได้คือเป็น The Star เนี่ย ต้องฮิวตัวเองแค่ไหน ต้องค้นพบสัจธรรมมากแค่ไหน ถึงมาได้ถึงจุดเนี้ย แล้วมันเป็นพลังงานที่ปล่อยไง ปล่อยวาง เหมือนเข้าใจ ไม่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยอ่ะต้องเข้าใจอะไรสักอย่างในชีวิต คนค้นพบสัจธรรมอะไรบางอย่าง จนได้ไพร่พระที่เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคำสอนนั้นน่ะ ทำให้คุณได้เอามาปฏิบัติมาพิสูจน์ เป็นเด็กเหรียญน่ะ สุดท้ายท้ายสุดนี่คืออ่อนน้อมมาก ต่อให้คุณจะเป็นหัวหน้าเป็นคนแกร่งจะเป็นคนเก่งขนาดไหน เป็นผู้นำขนาดไหน แต่ข้างในคุณน่ะ อ่อนน้อม มากเลย แต่ไม่ใช่คนแบบซื่อบื้อใส่ซื่อยอมทุกอย่างไม่ใช่นะ ภูมิข้างบนคุณคุณก็ยังนับถือ ถ้าเกิดว่าคุณจะเหมือนกับเคารพหรือรักหรือให้เกียรติกับคนที่คู่ควร บูชาและเคารพ แสดงว่าผู้คนเหล่านั้นต้องบูชา พระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งเหมือนกันกับคุณ นะ ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เข้าใจในสิ่งสิ่งนี้ คุณก็ไม่ได้เข้าใกล้นะ แล้วก็ไม่ได้แบบต้องเอ่อ วนเวียนโฉบเฉี่ยวอยู่ใกล้ๆอ่ะตัวใครตัวมัน เหมือนพลังเหล่านี้จะดึงดูดเข้ามาเอง คุณก็อยู่นิ่งๆสวยๆหล่อๆของคุณปฏิบัติไป อะไรที่มันจะใช่เดี๋ยวดึงดูดมาหาคุณเอง คุณจะไม่ได้เป็นคนที่จะต้อง เข้าไปหาใครเหมือนคนที่พึ่งตนเองอยู่แล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครอ่ะ แต่เป็นที่พึ่งให้ใครต่อใครได้ แต่ก็ต้องดูพลังงานว่าเขาเหล่านั้นได้ขัดเกลาพลังงานของตัวเองมาดีพอแล้วหรือยัง ดูออกนะ อืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ